อ่อมเนื้อสูตรบ้านคุณครูนะคะ นี่ค่ะ เตรียมเครื่องไว้ค่ะ หั่นเนื้อไว้ แล้วก็เตรียมผักไว้ค่ะ ผักอีเลิศเนาะ ที่ไปเก็บมาหว่างแลงนี่ล่ะค่ะ ก็มาโขลกหอม ตะไคร้ แล้วก็พริกใส่กันค่ะ ตักใส่หม้อนะคะ ตักใส่หม้อแล้วก็เตรียมตัวปรุงค่ะ บัดทีนี้ ปรุงรสเลยนะคะ คุณครูก็ใส่ปลาร้าค่ะ ผู้ใดมักหลายเราก็ใส่หลายล่ะค่ะ ปรุงตามรสชาติปากเราต้องการน่ะเนาะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ชูรสค่ะ ใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลานะคะ ตามความชอบของแต่ละบ้าน ก็สิมีบ้านไผบ้านมันมักรสชาติใดก็สิรู้จักอยู่เนาะค่ะเนาะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วทีนี้บ้านคุณครูน่ะค่ะ บ่ได้เอาไปค้างหม้อแล้วก็คั่วเดะค่ะ จะเฮ็ดคือต้มเนาะ ก็เอาน้ำมาล้างเอาเครื่องอยู่ในครกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาใส่น้ำ เฮ็ดคือต้มเลยค่ะ เอาน้ำใส่หลายๆ คุณครูเอาน้ำใส่ประมาณครึ่งหม้อเลยเดะค่ะ เอาใส่ครึ่งหม้อค่ะ เพื่อให้เนื้อมันเปื่อยนะคะ เนื้อที่เราอ่อมน่ะมันจะได้เปื่อยเนาะ ค้างหม้อไว้จนประมาณว่าน้ำมันงวดค่ะ น้ำมันงวดลงหน่อยๆ เนาะ ก็เอาผักลงค่ะ บัดทีนี้ ผักลงแล้วก็คนใส่กันค่ะ ให้ผักมันเปื่อย ผักมันพอกินเนาะค่ะ พอดีกิน กะว่าผักมันสุกมันเปื่อย หอมๆ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อ่อมเนื้อค่ะ กับผัดบวบค่ะ กินแลงมื้อนี้มาเด้อค่ะ กินนำกันค่ะ